สวัสดีครับ มาพบกับ Pen1 ดิฟเฟอร์เชียกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากลับมาในหัวข้อเรื่องเมื่อฉันเอาชนะใจตนเองได้ ก็คือเขาให้อธิบายว่า การชนะใจตนเองแบบผมยังไงก็ ก็ ก็แบบผมก็คือการที่แบบว่า เราทำสิ่งดีๆ แล้วก็มีอะไรมาขัดขวางแต่เราก็สามารถผ่านมันไปได้ ถึงว่าจะเป็นสิ่งที่เรากลัว อย่างเช่นอยากกินพิซซ่าแต่เงินไม่พอก็อดใจวันหน้า และก็ ตัวอย่างที่ผมเจอเลยก็คือ ก็คือผมกลัวหมา แล้วผมก็เดินทางจากที่คอนโดมา มาที่เนี่ย แล้วผมก็ไม่กล้าลงจากรถเพราะมีหมา แต่ผมก็กล้าลงจากรถ เพราะจะได้ขึ้นห้องไปอาบน้ำ อย่างเงี้ยต้องมีความกล้า กับอีกเหตุการณ์หนึ่งกลัวแมลงสาบที่คอนโด ผมกลัวแมลงสาบ แล้ว ทุกเช้าเลยผมจะต้องไปปิดน้ำ มันจะมีที่ปิดน้ำอยู่ ผมจะต้องเข้าไปปิดน้ำ ซึ่งมีซากแมลงสาบ ผมกลัว แต่ผมก็ต้องไปปิดน้ำ หรือบางวันที่มีซากแมลงสาบมากขึ้นเป็นสองศพ ผมก็ต้องให้แม่ไปปิดน้ำวันหนึ่ง แล้ววันต่อมาผมค่อยกล้าปิดน้ำ แต่นั่นก็เป็นความกล้าอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไม่ใช่ความกล้าและ อันนี้ เป็นความขยัน เพราะว่าผมขี้เกียจอ่านหนังสือเวลาสอบ แต่ผมก็ต้องอ่าน ไม่งั้นผมไม่สอบไม่ผ่าน ผมก็เลยต้องอ่านหนังสือ เป็นความเพียรอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นการชนะใจตนเอง ชนะความขี้เกียจ ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย